พี่น้องมาเบิ่งครับ มือสมัครเล่นเชื่อมเหล็ก แสบตาไปแล้วบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดไอ้มีดกรีดยางยาวครับ ต่อด้ามมัน ยังไงเบิ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเปิดหน้ายางกรีดยางนะครับ ที่อยู่หน้าสูงๆ ครับ สิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวจักหน่อยติดตามกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนั่น เฮามาเบิ่งอุปกรณ์ก่อนครับ หน้ายางต้นที่คนก่อนเพิ่นเปิดไว้ มันอยู่สูงครับ ผมก็เลยเฮ็ดสิ่งนี้ขึ้นมาครับ ยาวเติบอยู่เด้ครับ จากตรงนี้ครับ ผมเชื่อมเอาหว่างเว้นครับ จากต้นคลิปได้ครับเด้อ นี่ต้นคลิป ฝีมือการเชื่อมก็บ่ได้เรื่องบ่ได้ดอก แต่ว่าก็คือสิพอใช้ได้อยู่ครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดกรีดยาง ผมพันผ้าไว้ป้องกันนะครับ มันเป็นของมีคมนะครับ ป้องกัน เพราะว่าเฮามาสะกิดมาหยังนี่ก็บ่เป็นหยังครับนี่ แต่ถ้าเปิดผ้าออกมาแล้วนี่ ถ้าไปสะกิดนี่เลือดยามได้เลยครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดไปเบิ่งกันครับ มันสิยาว มันสิยาว สิยืดไปหน้าไปครับผม ติดตามกันเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง กระเปาะต่ำๆ แสดงว่าเขาเปิดหน้าต่ำอยู่ กระเปาะยางก็คือถ้วยยางนั่นแหละครับผม ไปตามหากันครับว่าอยู่ไส ต้นที่ว่าเพิ่นเปิดไว้สูงๆ สาเหตุที่เปิดสูงขนาดนี้ก็เพราะว่าหน้ายางที่อยู่ต่ำนะครับ เขาตายครับ คำว่าหน้ายางตายก็คือเขากรีดแล้วมันบ่มีน้ำยางครับ เจอแล้วครับ นะครับ คนเก่ามันเปิดไปสูง ซึ่งบ่าวสันเองเป็นคนตัวเตี้ยครับผม มันเปิดไปสูง เพิ่นก็ใส่ตัวมีด มีดที่มีขายาวๆนะครับ ด้ามยาวๆ ซึ่งบ่าวสันบ่มีครับผม ในเมื่อบ่มีบ่ยาวๆก็ต้องประยุกต์เอาครับผม เฮ็ดจั่งใด ใส่แมคโครครับ แมคโครต่อขายาวครับ เบิ่งกระเปาะ เพิ่นเปลี่ยนเอากระเปาะเบอร์ใหญ่ เบอร์จัมโบ้ แสดงว่ายางกรีดยาวกรีดสูงขนาดนี้นะ ยางน่าสิออกอยู่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดเบิ่งต่อนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ เบิ้ลสองครับ เบิ้ลสอง ร้อย โอเค เบิ่งต่ออีกจักต้นครับพี่น้องครับผม บัดนี้ ฝนก็ตีตกแล้วบัดนี้ ตกมาก็เทินฝนเลยครับ มาเบิ่งต้นที่สามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าการเปิดหน้ายางสูงต้องเฮ็ดจั่งใด ต้องใช้อุปกรณ์จั่งใดแหน่ซื่อๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่กดเข้ามาเบิ่งให้ครับ ถ้าสิดีก็คือกดซับสไครบ์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ